เออคงยังไม่รู้นะ ยังไม่รู้เลยช็อตนี้ เฮ้ย โอ้อะไรมันจะเยอะแยะขนาดนี้เนี่ยทุกคนดูดิโอ้ทั้ง perk ทั้งโอ้ย มันจะเยอะไปไหน นี่ไงฮะเมื่อกี้ใครซนเอาใช่ป่ะเอาใช่ป่ะ เฮ้ยวิ่งอีกแล้วเหรอ
And get your hand off my hip and kiss my lips, kiss my lips, kiss me all over. Are you gonna take that risk, take that risk? 'Cause we're only getting older.
โอ้ยตรงนู้นเจอแล้ว วิ่งหน่อยป่ะวิ่งหน่อยป่ะนี่ไงมายงมายืนมายงมายืน ถ้าเอ๋ โอ้ยมงมงมงไปก่อนมง แปะเรียบร้อยอ้าว นี่ไงเก้านิ้วเก้านิ้วโดนเก้านิ้วโดนไปก่อนแล้ว ต้องทำไงแคสเกมพี่พี่แอดมินบอกที ต้องทำไงเหรอ ทำไงดีครับ ก็โหลดโปรแกรมนะซื้อคอมมานะครับ โอ้มี perk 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 ว่ะทุกคนมันมี perk ว่ะ เออคงยังไม่รู้ นะ ยังไม่รู้เลยช็อตนี้ เฮ้ย โอ้อะไรมันจะเยอะแยะขนาดนี้เนี่ยทุกคนดูดิโอ้ทั้ง perk ทั้งโอ้ย มันจะเยอะไปไหน นี่ไงฮะเมื่อกี้ใครซนเอาใช่ป่ะเอาใช่ป่ะ เฮ้ยวิ่งอีกแล้วเหรอ นี่โดนดึงเลย โอ้โหมันเอากระเป๋ากันมากี่คนวะเนี่ย น่าจะเยอะขนาดนี้นะ เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอไอ้พวกนี้ วางใต้เท้าแม่งละ มา มา มาเลย มาเลย กระเป๋าพยาบาลอะไรเยอะแยะขนาดนั้น คือบางทีก็บรรยะบรรยังมั่งนะครับ อ๋อ เองจะจุกใช่ไหม เองจะจุกใช่ไหม นี่ จุก จุก นักจุกในตำนาน นักจุกในตำนาน โดนแน่นอน อ้าว มีการมองบนว่ะ มองบนว่ะ มองบนว่ะ นี่ อะไร เออ ทำลาย ทำลายไป ไม้นี้ อะเอ๋ อีกแล้ว เหยียบแถบกันอีกแล้ว ไปจ้า วี ไอ พี นะครับ วี ไอ พี ช่วยกันเยอะมาก ขอดูก่อน ขอดูก่อน แอบดูก่อนนะครับ ตาเอ๋ นี่ก็อีกคนหนึ่งไง นี่ก็อีกคนหนึ่งอ่ะ นี่ โดน ติด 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 ติดใช่ไหม ติดใช่ไหมฮะ ติดใช่ไหม มาเลย พุ่งชน พุ่งชนให้เขาใช้ไม้ ต้องใช้วิธีนี้เท่านั้น เอ้ย มันรู้ได้ไงเนี่ย ต้องวิ่งทางนี้นะครับ ต้องวิ่งทางนี้ สวนมัน ตาเอ๋ หยิบแท็บเว้ย อ่าเรียบร้อย อีกคนนึง อีกคนนึง สมอน อ๋อมันมาแอบปั่นตรงนี้ มาสิ มาสิ นี่ไงมันมี มันมีกับดักเว้ย อึ้ง อึ้ง ไอ้พวกนี้เหยียบกับดักกันหมดเลย เฮ้ย คืออะไรอ่ะ คืออะไรของเขา ตาเอ๋ ยังไง ยังไง เมกโทมัส เมกโทมัส เมกโทมัสเอาใช่ไหม เมกโทมัส เมกโทมัสเอาใช่ไหม ตายให้หมด ตายให้หมดนะครับ ไม่ ไปหาแท็บก่อนดีกว่านะครับ เจอแล้ว ไปไหนจ๊ะ ไปไหน อุ้ยวิ่งยาวเลยอ่ะ วิ่งยาวเลยอ่ะ บอกว่าจู๊ไปก่อน จู๊ไปก่อน เอาแล้วเจอหลุมเปล่า เจอหลุมเปล่า เรียบร้อย ไม่ตายให้หมด ไปจ้า ไปแขวนเลยจ้า เฮือ เรียบร้อยไอ้พวกนี้ นี่กระเป๋ากระเป๋าสองคนนะ กระเป๋าสองคน Perk ช่วยเพื่อนอีก
I'm gonna throw my memories away. Now I feel I'm done, and I am cursed by every day till my time is gone. I've never felt this way before, and now I know this all for sure. I won't forget your last betray. I'll never forget this day.